สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำทุกท่านรับชมการถ่ายทอดสด งานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ทำเนียบรัฐบาลค่ะ โดยในวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นตัวแทนรัฐบาลและประสบกนิกร กล่าวถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะคุณอาริยาสุวิเศษศักดิ์และดิฉันนิสาการกีตะเมคิน รับหน้าที่บรรยายภาคภาษาไทย โดยมีร้อยเอกยงยุทธมยลาภบรรยายภาคภาษาอังกฤษค่ะ
Television Pool of Thailand welcomes you to the live telecast of the grand reception on the auspicious occasion of the coronation anniversary of His Majesty the King, the fourth of May twenty twenty-four, hosted by the Royal Thai Government at the Santi Maitri Building, the Government House, Bangkok. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system on the thai news dot p r d dot go dot t h website and the Facebook N N T of the National News Bureau of Thailand.
สำหรับช่วงนี้ค่ะขอเชิญคุณผู้ชมไปรับชมวิดีทัศน์สารคดีวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกวันบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การพระราชพิธีสำคัญในวันที่ สี่ พฤษภาคมประกอบด้วยพิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษกพิธีถวายน้ำอภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์และได้มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ปกครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิธราชธรรมจริยา นับเป็นวันมหามงคลของชาติ และวันบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยสมบูรณ์ ตามโบราณราชประเพณี นับเนื่องแต่นั้นมาจึงกำหนดให้วันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลในรัชกาลปัจจุบัน ที่มาของพระราชพิธีฉัตรมงคลนั้น แต่เดิมเป็นพิธีของเจ้าพนักงานในพระราชฐานที่มีหน้าที่รักษาเครื่องราชูปโภคและพระทวารประตูวัง ได้จัดการสมโภชสังเวยเครื่องราชูปโภคที่ตนรักษาทุกปีในเดือนหก จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์ ได้ทรงรับบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ต่อมามีพระราชดำริว่า วันบรมราชาภิเษกเป็นมหามงคลสมัยที่ควรแก่การเฉลิมฉลองในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน จึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการ และควรที่จะมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและพระราชทานชื่อว่าพระราชพิธีฉัตรมงคล พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์จึงทรงประกอบพระราชพิธีฉัตรมงคลเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกสืบมา ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และจัดงานพระราชพิธีฉัตรมงคลในวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปีนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรเพื่อให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชได้เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อวันฉัตรมงคลเวียนมาบรรจบครบรอบปี จึงเป็นวันมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยจะได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
ลำดับนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้เดินขึ้นสู่เวทีนะคะ ถวายคำนับพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายธูปเทียนแพแล้วคำนับอีกครั้งค่ะ จากนั้นจะลงจากเวทีกลับมายังแท่นนะคะ เพื่อนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคล และเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี คู่สมรส คณะทูตานุทูต ข้าราชการ และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า มีความปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสอันเป็นสุภมงคลสมัย วันฉัตรมงคลที่เวียนมาบรรจบครบรอบในวันนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลายในมหาสมาคมนี้ ซาบซึ้งประจักษ์แก่ใจดียิ่งว่า นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยาสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประสิทธิ์ประสาทความวัฒนาไพบูลย์แก่ชาติบ้านเมือง ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของอาณาประชาราษฎร์ ให้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ทรงพระกรุณาพระราชทานความช่วยเหลือ บรรเทาความทุกข์ยากของผู้ประสบภัย ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ก่อกำเนิดโครงการจิตอาสา ที่หลอมรวมจิตใจของประชาชนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ในการร่วมทำความดีเพื่อสังคม พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ประจักษ์ชัดแจ้งแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และจักเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้าตลอดไป ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีเกริกไกรแผ่ไปสารไปทั่วทุกทิศานุทิศ สถิตเสถียรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสงค์นิกร ตราบจีรัตติการเทิน ในโอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำผู้มีเกียรติที่มาในงานสโมสรสันนิบาตแห่งนี้ ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ค่ะสำหรับพิธี ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะก็มีท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลรวมทั้งพระสกนิกรนะคะกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมีการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็มีการดื่มถวายพระพรชัยมงคลร่วมกันรวมทั้งกล่าวคำว่าทรงพระเจริญนะคะจากนั้นวงดุริยางค์ของกรมศิลปากรก็ เล่นเพลงสดุดีจอมราชาสองรอบค่ะซึ่งท่านผู้ชมคะสำหรับวันฉัตรมงคลนั้นถือว่าเป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีค่ะซึ่งหลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นในปีถัดไปก็จะเรียกว่าวันฉัตรมงคลค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มาพร้อมกับแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินภริยาท่านนายกรัฐมนตรี พร้อมกับแขกที่รับเชิญนะคะมาในงานนี้ด้วยทั้งประธานรองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญหัวหน้าส่วนราชการองค์กรตามรัฐธรรมนูญอดีตนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเลขาธิการสภาสมาชิกวุฒิสภาและเลขาธิการวุฒิสภาหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าและอธิบดีข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประธานสภากรุงเทพมหานครปลัดกรุงเทพมหานครผู้แทนการค้าไทยและข้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีโฆษกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทักทายนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้มาร่วมงานอยู่ในนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นยังมีผู้บริหารสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตกงสุลกิติมศักดิ์ประเทศต่างๆประจำประเทศไทยและกงสุลอาชีพองค์การระหว่างประเทศภายใต้องค์การสหประชาชาติประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประธานสมาคมธนาคารไทยประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะและเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะทางสำนักพระราชวังก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นปีมหามงคล มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะพระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะและได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปค่ะ
ค่ะสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ